คู่รักเลสเบี้ยน กำลังพูดคุยกัน คนที่นั่งอยู่ตรงเตียง ชื่อว่าแย้ม ส่วนคนที่ยืนอยู่นั้นชื่อว่าหยาด ทั้งสองคน กำลังคุยกันว่า อาการของแย้มที่ป่วยนั้น จะต้องได้รับการรักษา แต่แย้มนั้น ก็ยังงอแง บอกว่า เงินของเราไม่มี จะไปรักษาให้มันสิ้นเปลืองทำไม แต่หยาดก็บอกว่า เธอนั้น ได้เงินจากผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่ง มาเป็นค่ารักษาให้แย้มแล้ว และเธอก็บอกว่า เธอทนไม่ได้ ที่เห็นแย้มสุขภาพร่างกายทรุดโทรมแบบนี้ มันทำให้เธอใจสลาย เธออยากเห็นแย้ม กลับมายิ้มและมีความสุขอีกครั้ง แย้ม เมื่อได้ฟังเช่นนั้น ก็เลยใจอ่อน และยอมแต่โดยดี เช้าวันรุ่งขึ้น ผู้ช่วยยศ ซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านแห่งนี้ ก็ได้พาแย้มไปรับการรักษาที่โรงพยาบาล แต่ทันใดนั้นเอง ก็มีชายคนหนึ่งแทรกเข้ามาในรถของผู้ช่วยยศ คนคนนั้นก็คือผู้ใหญ่ยักษ์ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านแห่งนี้ ทั้งคู่ เป็นคู่รักกัน แต่ดูเหมือนว่า ผู้ใหญ่ยักษ์และผู้ช่วยยศ จะมีเรื่องผิดใจกันบางอย่าง จนทำให้ทั้งคู่ ไม่อยากอยู่ใกล้กัน แต่อันที่จริง อาจจะเป็นเพียงแค่ ผู้ช่วยยศก็ได้ เพราะดูจากสีหน้าท่าทางของผู้ใหญ่ยักษ์แล้ว ดูเหมือนเขามีความสุข ส่วนแย้มนั้น ก็ได้แต่เพียงอมยิ้มเล็กน้อย ที่ได้เห็นคู่รัก ง้องอนกัน เป็นความโชคดีของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ได้เห็นอะไรน่ารักแบบนี้ ผู้ใหญ่ยักษ์ได้แต่ถามว่า ยศ นายยังไม่เลิกงอนอีกเหรอ นายก็พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหม ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น มันเป็นยังไง แต่ทำไมนายยังดื้อดึง และก็ยังไม่ให้อภัยฉันอีก ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่า เพราะเรื่องที่เราเข้าใจผิดกันน่ะ จะทำให้นายเป็นขนาดนี้ ผู้ใหญ่ยักษ์พูดกับผู้ช่วยยศ แต่ผู้ช่วยยศก็ ยังคงอารมณ์เสียทำหน้าบูดบึ้ง เหมือนยังไม่พร้อมที่จะให้อภัย เหตุการณ์ในวันนั้น มันเกิดขึ้นตอนที่ หยาด แฟนของแย้ม ไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ยักษ์ แต่ด้วยความที่หยาดกับแย้มนั้น เพิ่งเป็นลูกบ้านที่เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ยศ จึงยังไม่รู้จักทั้งคู่ แต่สิ่งที่ยศเข้าใจผิดก็คือ ยักษ์นั้น อาจจะแอบมีกิ๊ก มันทำให้ยศนั้น โคตรเสียใจมาก จนพูดคำแรงๆออกมาโดยที่ไม่รู้ตัว มึงเป็นเสือใบหรือยักษ์ ยศพูดกับยักษ์ เสือใบอะไรอีกยศ พูดบ้าอะไรเนี่ย ก็ผู้หญิงคนเมื่อกี้ไง ที่นายให้ตังค์เขาไปอ่ะ เด็กใหม่นายใช่ไหม อะไรอีกยศ มันไม่ใช่อย่างที่นายคิดนะ ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่า นายจะเป็นคนแบบนี้ นายเอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆเสียแรงที่ฉันไว้ใจนาย เสียแรงที่ฉันรักนาย ทุ่มชีวิตทุ่มทุกอย่าง เพื่อที่จะมาอยู่กับนาย ไม่เอาหน้ายศ ยักษ์พยายามที่จะอธิบายให้ยศเข้าใจ เสือใบอะไรนั่นน่ะมันก็ไม่ใช่ แต่ ยศก็ไม่ยอมฟัง แล้วก็เดินจากไป โดยที่ไม่ฟังเหตุผลอะไรจากยักษ์เลย ในตอนนั้นเอง ยักษ์ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็เลยไปถามรุ่นพี่ โดยให้ค่าจ้างรุ่นพี่เป็นบุหรี่หนึ่งมวน เขาจุดไฟให้รุ่นพี่แล้วก็ถามว่า พี่ เวลาแฟนเรา งอนเราเนี่ยเราจะง้อยังไงดีพี่ รุ่นพี่คนนั้นหลังจากสูบบุหรี่เสร็จเขาก็เกิดความคิดว่า เองไม่ต้องทำอะไรมากหรอกยักษ์ เองก็แค่เป็นในสิ่งที่เองเป็นน่ะ เองไม่ได้นอกใจเขา เองก็แสดงให้เขาเห็นสิว่าเองไม่ได้นอกใจ เองก็ทำงานไปเรื่อยๆของเอง แต่ว่าเองก็ ดูอารมณ์เขาหน่อยถ้าอยากจะไปคุยอะไรกับเขาอ่ะเองก็ดูอารมณ์ อย่า พยายามไปแก้ตัวอย่าไปอะไรมากเกินไปในตอนนี้ ให้เขาใจเย็นก่อนแล้วเองค่อยหาโอกาสไปคุยกับเขา นั่นคือคำอธิบายที่รุ่นพี่อธิบายให้ผู้ใหญ่ยักษ์ฟัง แต่ตอนนี้ เองต้องระวังไว้ให้ดีนะ กูได้ยินว่าที่ของมึงเนี่ย เป็นที่อาถรรพ์ว่ะ นั่นคือบทสนทนาที่ยักษ์คุยกันกับรุ่นพี่หลังจากที่ปรึกษา เรื่องของหัวใจเสร็จ ตกเย็นวันนั้น ผู้ใหญ่ยักษ์หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวจากรุ่นพี่ เขาก็เริ่มออกลาดตระเวนในที่ของเขา เพื่อดูความผิดปกติตามที่รุ่นพี่เล่าให้ฟัง เขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเคลื่อนที่ไปมารอบๆตัวเขา และทันใดนั้นเองเหมือนมีคนคนหนึ่งโผล่ออกมา ผู้ใหญ่ยักษ์เผลอลั่นไกปืนใส่อะไรบางอย่าง ดูเหมือนว่าเป็นหญิงสาวคนหนึ่ง ผู้ใหญ่ยักษ์ตกใจมาก ที่ปืนของเขาลั่นไปโดนผู้หญิงคนนั้น จนเธอกระอักเลือดกำลังจะตาย แต่สิ่งที่น่าอึ้งกว่านั้นก็คือ อยู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็จับคอตัวเองเข้ามาต่อ เหมือนกับมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้ใหญ่ยักษ์รู้ในทันทีว่านั่นคืออะไร ผู้ใหญ่ยักษ์แต๋วแตก วิ่งหนีจนสุดชีวิต ออกมาจากสวนข้าวโพดของเขา เช้าวันรุ่งขึ้น หมอผีของหมู่บ้าน ก็ได้มาที่สวนของผู้ใหญ่ยักษ์ ผู้ใหญ่ยักษ์ร้อนใจมาก บอกให้หมอผีรีบๆจัดการเรื่องนี้ให้ และหมอผีก็ท้วงว่า ตรงนี้แหละ เป็นที่อาถรรพ์ที่ทำให้ที่ทำกินของผู้ใหญ่ยักษ์นั้น ไม่รุ่งเรืองสักที หมอผีกล่าว ต่อจากนั้นผู้ใหญ่ยักษ์ผู้ช่วยยศและคนอื่นๆ ก็เริ่มการตัดกอไผ่ที่เป็นต้นเหตุของเรื่องราวเมื่อคืนนี้ ผู้ใหญ่ยักษ์ออกแรงอย่างหนัก ตัดกอไผ่นี้ จนกระทั่งมีกลิ่นเหม็นบางอย่าง ปรากฏขึ้นมา มันเป็นกลิ่นเหม็นเน่าที่เหม็นมากๆ ทำเอาทุกคนปิดจมูกแทบไม่ทัน ผู้ใหญ่ยักษ์ด้วยความที่เป็นคนอ่อนไหวต่อกลิ่นเหม็นแบบนี้ ผู้ใหญ่ยักษ์ถึงขั้นถอดเสื้อออกมาแล้วก็ปิดจมูกของตนเอง เพื่อที่จะไปฟันกอไผ่ต่อ หลังจากที่ฟันไปเรื่อยๆ มันก็มีบางสิ่งบางอย่างทำให้เขาต้องอึ้ง เพราะข้างในนั้นมีซากเนื้อเน่า มีซากอวัยวะเน่าๆ เต็มไปหมดในกอไผ่ หมอผีบอกว่า ไม่ยากหรอก จัดการเผาเลย จบ ผู้ใหญ่ยักษ์พอได้ยินแบบนั้น เขาก็หยิบซิปโป้จุดไฟของเขา แล้วก็โยนมันทิ้งลงไปในซากศพเน่านั้น พร้อมกับพูดว่า เดี๋ยวมึงก็รู้ว่านี่ที่ของใคร